กระบะแบรนด์รองตำนานที่ยังมีลมหายใจนะคะ Chevrolet Colorado กลับมาอีกแล้วพี่จ๋านะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ มีไม่กี่คันนะคะ ของ rare item นะ ที่เราจะซื้อเข้ามาจริงๆก็คือหนึ่งเลยนะคะ รถสภาพดีไม่ต้องน้อยนะ คันนี้นะคะเป็นตัว แอล ที นะพี่จ๋าขายนะคะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดานะ ค่างวดเบาๆเลยนะคะ ถ้าเริ่มต้นฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน บาทตลอดสัญญาพี่จ๋ามาเดี๋ยวใบบัวพาชมรถเลยนะคะ เงินเดือน หมื่นสองพัน ออกได้เลยพี่จ๋าใครมองหากระบะอยู่นะคะ อันนี้ก็ไม่อยากให้ลูกค้าซีเรียสนะ ร่องรอยรถเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวใบบัวเก็บงานให้มีแค่นิดเดียวนะ กระจังหน้าโครเมียมหล่อๆแบบนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ตาไฟใสๆพี่จ๋าแม็กทีสามเจ็ดก้านยกหนึ่งชุดนะคะน็อตดุมสีน้ำเงินหล่อๆเลย ตัว แอล ที นะคะ กระจกจะมีไฟเลี้ยวนะนะ อันนี้เป็นตัวท็อปของตัวเตี้ยนะจ๊ะพี่จ๋า เลขไมล์คันนี้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบกิโลมีหน้าจอนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้สัมผัสได้นะ แอร์จะเป็นแบบ manual นะคะ เป็น cab เปิดได้เกียร์ธรรมดาดูแลแม็กหก speed นะจ๊ะ น็อตนะคะไม่มีขยับนะน็อตซอกประตูเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็นะบล็อกแม่แรงถ้าไม่มีเดี๋ยวเราใส่ให้นะคะ ขออนุญาตแหก body รถให้ดูนิดนึงนะคะอ่ะอันนี้ก็เปิดเปื้อนนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะจ๊ะพี่จ๋าคันนี้เหมือนจะได้ท่อซิ่งมาไหมขออนุญาต เอ๊ะใครที่ด่ามา ขออนุญาตขายให้ค่ะ วีไม่กล้าเหยียบแรงเลยอ่ะ กลัวน้องจะตัดนะคะ น่าจะเบิ้ลตัดอยู่นะ ดูจากลักษณะเสียงท่อแล้วนะคะ แล้วก็มีกูรูเรื่องท่อเขาตะโกนเข้ามาเมื่อกี้ ตัดตัดยังไงก็ตัด อ่ะคันนี้นะคะ จะมีนะแม็กนะคะ ตรงรุ่นนะของโคโลราโดเลยนะคะ ออกไปไม่ต้องทำอะไรแล้วภาษีพรบเราก็ติดให้ก่อนออกนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้ได้ปลายท่อซิ่งมาแล้วนะจ๊ะ ทะเบียนนะคะเจ็ดสี่สี่สองอ้าวสระแก้วเดี๋ยวนะมันเป็นรถร้านเราเหรอ รถร้านเราที่ออกไปแล้วปะอ่ะพี่น้องข่อยกับบ่หูคือกันว่าแม่นรถร้านข่อยบอมันคือเป็นทะเบียนร้านข่อย น่าจะใช่แหละออกจากร้านร้านเราไปนี่แหละอ่ะพี่จ๋าน็อตนะคะเดิมๆนะแผ่นเพจอยู่ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะจ๊ะเล่มคู่มือนะคะว้ายล่วงนะคะ อยู่นะพี่นะ เห็นไหมล่วงลงมาให้เห็นกับตานะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะคะ เก็บก่อน ไปไปสวยสดงดงามอลามแท้แลตะลึงตึงโป๊ะ กับปลายท่อซิ่งงวด ห้าพันสองร้อย บาทตลอดสัญญา ไม่มีอะไรจะคุ้มกว่านี้อีกแล้ว อันนี้สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์อยู่นะจ๊ะ อันนี้ท่อก็เปลี่ยนมานะคะ น่าจะทั้งเส้นนะพี่นะ ก็นะคะแบตเตอรี่เก่าหนูเปลี่ยนให้นะ ฝากระโปรงนะคะ มีร่องรอยการแกะการถอดมาอยู่นะ นี่ น่าจะเก็บงานนะจ๊ะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ธรรมดานะเม็ดอาร์คด้านหน้าสี่จุดซ้ายขวานะคะ อยู่ครบสติกเกอร์มอกด้านหน้านะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ ใครที่มองหาเชฟโรเลตสีขาวนะคะ ที่มีท่อซิ่งงวด ห้าพัน บาทนะคะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างทักมาโทรมารับรถแน่นอนจ้ะ